คิดว่าเจ้าถูกใส่ให้
ถึกใส่ฮ้าย
อืม
คันคนเสียอีหลีนี่มันตั้งปั่นป่วนมันบ่อยู่ดอกแบบนี้ฮะ
แต่เพิ่นในเพิ่นเว้าว่าเจ้าหึงหวงเมียเกินกว่าเหตุนี่ได้จ้ะ
มันเป็นไปบ่ได้อันนี้ฮะ
เป็นไปบ่ได้บ่
เป็นไปบ่ได้ข้อยบ่เคยมาฮู้ใส่ไผนะ ข้อยบ่เคยเว้าว่าเออสมมุติว่าบ่พรมากุมเมียข้อยจังซั่นซี้ข้อยบ่เคยออกสื่อนะ
เออ อืม
เจ้าบ่หนีเจ้าตาย
นี่แหละ เอฟซี เพิ่นหลายๆคนเพิ่นก็ว่าจะมั่งกระต๊อบไปชื่อคือเป็นหยังเอาเบยคือสิต้องปบต้องหยังวะเพิ่นถามกันเข้ามา
ก็ย้อนว่าคู่นี่แหละคือข้อยเว้านี่แหละ คันเจ้าบ่หนีเจ้าตายข้อยเพราะบ่อยากตายย้อนเฮือนหลังเดียวข้อยบอกฮะ อนาคตข้อยยังไกล
กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศพี่น้อง ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของเราเองสายใจกันดอยเพียงเนาะ อ่า V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมกะ แวะเวียนเข้ามา หาทางน้องอำเบยเนาะเพียงเนาะ อ่าถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในเบิ่งในชมนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ในเรื่องราวตอนนี้ก็คือว่าไหนพี่น้องเลย อ่า มันเป็นทั้งสองกามสองพายเนาะเพียงเนาะ คืออ่า เอฟ ซี อาจจะเห็นนั่นแหละเนาะเพียงเนาะอ่าเพราะว่าทาง บ่าวพรเราก็ออกมาชี้แจงเนาะทาง บ่าวน้อยเชียงรายเนาะพี่น้อง ในคลิป แล้วก็ มีทางอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะเพียงเนาะเพิ่นก็ออกมา แสดงความคิดความเห็นเนาะต่างๆนานาพี่น้องเอ้ยหลายๆคน เพิ่นก็ ว่ามันแม่นแท้บ่มันเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นไปได้แท้บ่เนาะเพียงเนาะอ่ะสบายดีทั้งน้องอเบยกับเมีย เจ้าเจ้าชวนเพิ่นนอนอยู่คือบ่สัญญานี่ก็
แม่นแหละ
ถึงจะไปท่าอยู่ชายมาค่ำแล้วก็ไปหานอนอยู่บังอื่น
แม่น
โอ้
คันเว้าเรื่องสวยก็บ่แม่นสวยแต่คนเดียวข้อยเออคันคนเดียวข้อยแม่น ไปช่วยคนอื่นคือบ่ไปนอนเรือนคนอื่นแหน่คันเขาบ่ฮ้ายหั้นน่ะข้อยอยากถามตัวนี้นะ คือบ่ไปอยู่นำเขาแหน่แหละ
<laughs> เออแบบเวลาไปช่วยหลังอื่นนั่นบ่
อ่า
อืม
ซอยหลังอื่นก็สิไปอยู่นำเฮาอันซอย ว่าหลายก็บ่ได้หลายนี่มันก็เต็มที่คนแล้ว
อืมอืม
คันเว้าเรื่องขอเขาแม้แต่บัตรอันเดียวก็ยังบ่ให้ให้กุดมือกุดตีนน่ะนี่ บัตรสิบพันก็ยังจ่ายเงินให้เติมให้ก็
อืม
ปิ้งไก่อันนึงก็ยังบ่ได้ซื้อให้นะว่าลมแล้วนะบ่เคยได้กินนี่ยังย้อนดอกแต่ข้อยก็บ่เว้าหยังดอกเรื่องนี้ข้อยบ่เคยหายบ่เคยเครียดเขาข้อยเว้านำดีๆหยังเลยแต่เขามาใส่หายแบบนี้หั่นข้อยก็อยู่บ่ได้หั้นแหละ
ในความคิดของเจ้าตอนนี้เจ้าคิดว่าเจ้าถูกใส่ให้
ถึกใส่หาย
อืม
คันคนเสียอีหลีนี่มันตั้งปั่นป่วนมันบ่อยู่ดอกแบบนี้ฮะ
แต่เพิ่นในเพิ่นเว้าว่าเจ้าหึงหวงเมียเกินกว่าเหตุนี่ได้จ้ะ
มันเป็นไปบ่ได้อันนี้ฮะ
เป็นไปบ่ได้บ่
เป็นไปบ่ได้ข้อยบ่เคยมาฮู้ใส่ไผนะข้อยบ่เคยเว้าว่าเออสมมุติว่าบ่พรมากุมเมียข้อยจังซั่นจั่งซี้ข้อยบ่เคยออกสื่อนะ
เออ อืม
ข้อยบ่เคยเว้าให้ไผนะอยู่ก็อยู่ข้อยบ่เคยเว้านะ
อืมอืม
แต่มาใส่ร้ายว่าข้อยเอาเงินจังซั่นจังซี้นี่ข้อยบ่ยอม
อืม
ข้อยม้างกระต๊อบข้อยก็ทำตามหน้าที่บ่แม่นว่าข้อยม้างข้อยคิดจะเฮ็ดแนวใดแล้วข้อยเฮ็ดบ่แม่น
มีแต่ตอนนี้มันก็ยังบ่แล้ว <coughs> เฮาสิเว้าไปก็ยังบ่แล้วแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่เผชิญหน้ากันเว้าหั่นแหละ
เออ มีแต่ไปเชิญหน้าพร้อมพร้อมไปเชิญหน้ากันขึ้นไปคุยกันอยู่พุ่นแต่อาจจะมีอ่า
สิลงมาคุยอยู่พี่ก็ได้ขึ้นไปคุยอยู่พุ่นก็ได้ข้อยพร้อมหมด
อืมเพราะว่าตอนนี้นั่นคือเว้าหั้นแหละทางพุ่นเขาก็แจ้งแจ้งไว้อ่าทางเขตทางในบ้านทางกลุ่มเนาะ
แจ้งก็บ่ย้านดอกเราบ่ได้เป็นคนผิดคันเขาบ่ขู่เราบ่หนีดอก
เออ
อันนี้ย้อนเขาขู่หั้นแหละเราจังหนี
อืมเขาคู่ในไร
ขู่จนถึงขั้นคอขาดบาดตายเจ้าสิกล้าอยู่นำข้อยบ่กล้า
อืม
คันเว้านำดีๆเออน้องเอ้ยหรือว่าเจ้าเฮ็ดบ่เงินข้อยเสียจังซั่นจังซี้ข้อยก็สิอธิบายให้ทางที่ดีได้ดอกอันนี้มาบ่ถามจักคำนี่ฮะข้อยบ่มักคำนี้ฮะ
อืม มาได้ใช่เลย
ใช่เลยมีแต่บีบคอกำคออยากฆ่าให้มันตาย
อืม
แล้วข้อยผิดหยังแหละข้อยอยากถามแหน่ เอฟ ซี หลายๆคนครับ
อืมเพิ่นเมาบ่เพิ่นมาน่ะ
เออเมาบ่เมามันก็เรื่องของเขาดอกอะนะเงินเขาซื้อกินบ่แม่นเงินข้อยให้เขา
เอาแต่ได้มาคือไปใช้อารมณ์มาบีบคอบีบหยังด้วย
อาจักแล้วจักเขาเมาบ่เมาอันนั้นก็ต้องถามเขาเอง
เขาเมาเขาเมา
อืม
ถามเขาเขาเมา
ถามเฮาเฮาก็คำตอบบ่ได้ได้นี่ฮะสิว่าเขาเมาจะน้อยผิดเขาอีกเมาบ่เมาก็ต้องถามเขาเองเรื่องนั้นน่ะข้อยบ่ฮู้นำ
มันต้องมีหลักฐานได้คำว่านั่นก็มัน <coughs> มาได้มาโมโหใส่กันตอนที่อันเจ้าอันนั้นนี่บ่แก้วโทรไปนี่เจ้าได้เว้านำเขาอยู่บ่มื้อนั้น
ข้อยบ่ได้เว้าแต่เบาแก้วนี่เว้าชัดเจนแล้ว
เออ
อยากได้หลักฐานขึ้นไปเอานำไอ้แก้วหั่นแหละ
อืม
มีอยู่ดอก
อืม
คันเขาบ่ยอมรับข้อยก็สิไปเอาชาวบ้านในบ้านหั้นเขาก็ฮู้อยู่ดอกไป
ฮะ อันคำ
คันไอ้แก้วบ่ยอมรับหั้นน่ะบ่ยอมรับเป็นหลักฐานให้ข้อยก็มีอยู่คนหนึ่งหลักฐานหั้นไป
หลักฐานเจ้าอันบ่
อ่าข้อยสิไปเอาให้
เออ
ข้อยบ่ยอมข้อยพร้อมเผชิญหน้าตอนนี้
อืม แนวใดเจ้าก็อยากให้มันอ่าฮู้ความจริงเบิดทั้งสองกรรมสองพายเนาะ
ฮู้ความจริงหมด แม่น ทั้งๆที่ เว้าเวียกเสร็จหมดแล้วแล้วข้อยบ่ให้อยู่เลยบัดนี้ สิไปไสก็ไปโลด
อ๋อคำว่าเฮาไปคุยกันแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อืม
ข้อยบ่ให้อยู่อีก ถ้าข้อยเป็นหยังมาแล้วมีแต่เขาหั้นแหละบ่มีไผดอก ข้อยเว้าได้โลดได้นี่
อืม
เพราะว่าข้อยบ่ได้มีมีความผิดกับชาวบ้าน ข้อยบ่ได้ผิดกันกับไผนะมีแต่เขาอย่างเดียว
ตาม
บัดเผชิญหน้าจักหน่อยมีแต่ข้อยสิเว้าแล้วแหละคันข้อยคอขาดบาดตายก็มีแต่สิเจ้านี่แหละบ่มีไผ
ผู้ อืม
เพราะว่าสิเจ้าเว้าไว้แล้วเด้สิฆ่าสิตีข้อย อ่า
เจ้าย่านตัวนี้ที่จะพบนี่เนาะ
ย้านนี่แหละ เขาว่าเจ้าบ่หนีเจ้าตาย
นี่แหละ เอฟซี เพิ่นหลายๆคนเพิ่นก็ว่าจะมั่งกระต๊อบไปชื่อคือเป็นหยังเอาเบยคือสิต้องปบต้องหยังวะเพิ่นถามกันเข้ามา
ก็ญ้อนว่าขู่นี่แหละคือข้อยเว้านี่แหละ คันเจ้าบ่หนีเจ้าตายข้อยเพราะบ่อยากตายญ้อนเฮือนหลังเดียวข้อยบอกฮะ อนาคตข้อยยังไกล
อืม
ข้อยหนีส่ำหั้นน่ะเขาบอกให้หนีแล้วข้อยหนีข้อยบ่อยากสู่ซีอยู่
เลยหนีออกไป
อีกอย่างข้อยก็บ่ได้คุยกับผู้ใหญ่ว่าเขาให้หนีหรือบ่ให้หนีหั้นน่ะ ข้อยคิดเอาในใจข้อยว่าเขาหั้นคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกให้หนีบ่เขาจังกล้าไล่เราให้หนีหั้นน่ะ
อืม
เราก็เลยออกไป
อ๋อ อ๋อ
คันฮู้ว่าผู้ใหญ่เขาบ่ได้ฮู้หยังเราก็คงสิบ่ออกดอก
มื้อนั้นบ่
แม่นแหละ
เอ่อ
ญ้อนว่าเราก็คิดบ่ทันแหน่เราก็เลยออกบ่อยาก
อืม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฮู้นี่หาก็ฮู้ค่า ชุมอ้ายถ่ายอยู่นี่บ่
แม่นแหละ
อืม ฉันน่ะแม่นบ่ฮู้เลยทั้งอันเบาบัวแล้วก็บ่ได้ถ่ายบ่หลังจากเจ้าออกไปนะ
ถ่ายแต่เราบ่ได้ลง
ถ่ายไว้
ถ่ายไว้
เออ
ถ่ายเป็นหลักฐาน เขาไปถามบ่าวบัวบ่าวบัวก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้ว
อืม อืม
ถ้าบ่เชื่อเราสิเปิดคลิปให้เบิ่งดอก
อืมอืมอืม เอ้ยเนาะมันคือเว้าหั่นแหละ ตอนนี้ก็ คือ ทางนี้ก็เว้าไปในมุมมองคือทางน้องอเบยเนาะก็เว้าไปมุมมองของเราแต่ทางอัน อ่าทางเขาบ่พรเราก็เว้าไปทางทำนองแบบเราไล่มาเบิดเนาะเรื่องเก่าแบบเรื่องที่ว่าหลักน้ำหมอก
ข่อยบ่เล่าไอ้บ่เล่าบ่เล่าอีกตัวเก่าหั่นข่อยปะหมดข่อยเอาตัวใหม่ลงมาเว้า
<laughs> เรื่องหลักน้ำเมืองน้ำมันเฮือนในแก้วมายังมายังมายังนะ หลักมันโนทอกโนไทย
ตัวหันมันก็แล้วไปแล้วเรื่องหันน่ะ
เนี่ย
ถึงข่อยสิบ่เอาข่อยก็เสียให้เขาเลยเด้
จะจบหรือบ่
จบแล้ว
เจ้าเสียเงินให้เขาบ่
เสียแล้ว
อ๋อ
ยังสิให้ข่อยเว้าแนวใดอีกยังสิเอาเรื่องเก่ามาเล่าอีก
อ๋ออันตะกี้อัน หากเจ้าบ่ได้เอาแต่เจ้าเสียเงินให้เพิ่น
เสียเพราะว่าเฮาผู้อยู่ไกลแล้วบ่อยากผิดกัน
เออ
อีกอย่างบ่อยากผิดกันเพิ่นว่าเสียระดับเป็นแสนแล้วเฮาก็เอาเงินให้แสน
น้ำมันบ่
มันแม่น
เออ
บัดนี้น้ำมันหันรถไถข่อยข่อยก็เติมไปแล้วแสนห้า
อืม
น้ำมันไอ้แก้วไอ้ก็เฮียเป็นแสนอีกเขาว่าห้วยมันสิบ่เหลือถังบ่ น้ำมันบ่เหลือหัดเครื่องลิตรซ้ำในอันนั้นทางรถหั่นน่ะ
<laughs> อ
ข่อืยก็ยังเว้าอยู่อะไรนะรถข่อยมันกินน้ำมันปานหันบ่
ม อืมอืม
ข่อยก็เลยถาม ไอ้แก้วก็ว่าข่อยบ่ได้ตู้ใส่เจ้าดอก มันเป็นนำพ่อแม่เจ้าเองนะเรา เรานี่มาเว้ากับข่อยเอง
บ่
เราบ่แม่นเราเป็นคนตู้ใส่ดอกแต่กี้เราเสียหยังเราก็บ่เคยตู้
อ๋อ อืม แล้วบางเทื่อเราคิดว่าพ่อแม่เจ้า แม่เจ้าเอา
แบบว่าพ่อแม่ข้อยว่าข้อยเอา
อ๋อพ่อแม่เจ้านะว่าเจ้าเอา
แม่นก่อนจะเข้าสิตู้หั่นน่ะ
อืม
ทั้งๆที่พ่อแม่ข้อยก็บ่ได้เห็นคือกัน
อ๋อ
แต่ก็เว้าได้อีกอันนี้ก็ อืม
<laughs> โอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดอีกตัวนี้ก็ได้ พยานเจ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะ ตามที่ข้อยเบิ่งนี่สิมีแต่เจ้ากับเมีย
แม่น
อ่า
แต่ว่าเงินค้ำน่ะบ่เห็นจักกีบกีบหนึ่งก็บ่เห็นแต่เก็บ
อืม บ่เห็นเจ้าเป็นเมียกันเนาะ
บ่บ่เห็นมีแต่เก็บตู้เราเอาตู้มาให้แน่ก็เอาตู้ส่งให้เรา
อ๋อ
ตู้ก็ส่งกับมือกับส่งกับมือกับส่งกับมือกับแน่
ตู้ก็ส่งหมดแล้ว
ให้ยื่นให้เราเองเลย
แม่น
อืม
คอย
แต่เพิ่นยังว่าเสียอีกข้อยก็ยังงงตัวนี้
กับเพิ่นว่าเสียก็ค่าแล้ว
ความหมายว่าเชียร์เนี่ยบางเทื่อบางที่อาจจะมัน
เขาว่าพังบ่ได้ก็เอามาพี่ข้อยสิเปิดให้เบิ่งไป
อ๋อ
ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทุบอิหยังของเขาน่ะ ข้อยก็มั่นใจว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เขาเลย
อืม
งอให้สุข่อยนี่ก็ไปวุ่นวายข่อยอยู่ไหนข่อยอยู่ห้องก็ไปแก้ผักเสบแก้นั่นแก้นี่ใส่
บัดไฟช็อตหั้นมันบ่ได้รับผิดชอบได้ลูกโลแต่ตาซื่อๆ
ไผสิอยู่ได้ ดึงผักเสบมันแห่มาแกงใส่บัดแกงใส่อันนี้
คันไฟช็อตหั้นเขาว่ามาจากเฮือนไผมาจากเฮือนอาเบ้ยไผโทษอาเบ้ยโทษฮะ
อืม
เขาบ่ได้เว้าได้ว่าบ่พรโทษ บ่มีไผดอกสิเว้าไป นอกจากข้อยผู้เป็นผู้เจ้าเฮือนน่ะไป เห็นข้อยบอกกะ
อืม
บ่แม่นข้อยฮ้าย ให้คิดเอาหั่นแหละไผก็ใหญ่แล้วบ่แม่นยังว่ายังน้อยอยู่
ไพ่ช็อตหยังน่ะไพ่ช็อตแบบไหน
เนาะ
เวลาดึงปลั๊กไฟดึงอิหยังหั่นน่ะให้ระวังแน่ บัดมันเกิดอุบัติเหตุมาก็อันนี้แม่นมันบ่ได้เกิด
อ๋อ
ถ้าบัดมันช็อตขึ้นมาแล้วมันบ่ได้รับผิดชอบนำเฮาเด้
อืม
มีแต่ว่าสุดแล้วหั่นแหละ
ไพ่น่ะโต ปลั๊กไฟนี่โตออกมาแต่ห้องชุมเจ้า
แม่นแหละ
เนี่ย
เวลาเขาล็อกห้องนอนกลางคอกกลางคืน มาแต่ใส่แต่ใส่หันไผบ่ติดแล้วก็ดึงแหละทั้งๆที่ทางเทิงพุ่นมันก็เสียบได้อยู่ สิมาญาติอิหยังในห้องหันกะว่าดอก
อืมอยู่เทิงก็มีปลั๊กอยู่
มีอยู่
มีสองบ่อน
โอ้แต่ว่าอยากเข้าไปเสียบอยู่ห้องนอนชุมเจ้า
แม่น ตัวนี้มันยุติธรรมอยู่บ่ข้อยอยากถามอยู่
<laughs> เนาะ อันนี้ก็มันก็เป็นเหตุที่กันได้ตัวนี้กันเนาะ
เรื่องไผเรื่องอันนั้นนี่ ทั้งๆที่เงินเราบ่ได้มีจักกีบได้เข้าไผฮะ
บ่
ใส่นำเฮาก็บ่ว่าดอกแต่ไปดึงปลั๊กไฟดึงจังซั่นจังซี่ให้มันช็อตมาอีกเด้
อืม
ยากไผแหละยากข่อยพี่ เราเฮาบ่ได้โทษนำดอก
อืม อยู่นำกันแบบชั้นแต่ละมื้อมันยังอะแต่มันบ่มีเรื่องมีหยังมีเรื่องมีราวแบบนี้น่ะลมกันดีๆอยู่บ่ แต่ละมื้อ
ก็ล้มกันดีๆอยู่บ่เคยเว้า
โอ้
ทั้งผัวทั้งเมียเวลาเราถามอิหยังเราบ่ถามเขาก็ถาม
เออ
เถื่อมาตั้งแต่ไปหาถ่ายของถ่ายคลิปอ้ายเจ้ากินข้าวแล้วบ่หันกินก็อยู่หั่นแหละเขา ยังสิให้เฮาดีส่ำใด
อืม อืม อยู่กันกับเว้ากันเว้าจากันปกติเนาะแต่ละมื้อเนาะ
ปกติบ่เคยหาย
มีแต่มาผิดกันท่ออ่ามื้อ
มางกระต๊อบนี่แหละ
มากระตอบแล้วชุมเจ้าออกมานี้
แม่นแหละ
อืม อืม
คันว่าเพิ่นกันเพิ่นบ่ไล่ก็เพิ่นว่าบ่มีสิทธิ์นั่นไผสิออกก็เว้านำดีๆก็อยู่อยู่ดอกในเฮือนน่ะ
นี่ว่าบ่มีสิทธิ์หยังสู้บ่ออกสู้ตายมื้อนี้ไผสิอยากตายย้อนเฮือนนำหลังเดียวหั่นข้อยบ่ตายย้อนนะข้อยได้
ไผสิกล้าอยู่
ข้อยออกข้อยเฮ็ดตามยุติธรรมของข้อย
อืม
บ่ให้อยู่ข้อยก็บ่อยู่ข้อยว่าเลย
ออกก่อนเนาะ
อันว่าเขามีสิทธิ์ข้อยก็บ่อยู่
อืม
คันว่าเขาบ่มีสิทธิ์หั่นก็เว้าไปอีก
อืม
ยังสิเว้าอีกเทื่อนึง
อืมอืมอืม แต่ว่าแต่ว่าเฮาขึ้น
เรื่องอยากปะอยากทิ่มเพื่อนเฮาก็บ่ปะคือกันแต่หมู่ว่าเฮาบ่มีสิทธิ์แล้วก็ นอกจากเฮาออกไปจะสิว่าแนวใด
แม่นแม่น
กูอยู่เฮือนเฮาชื่อเฮา แต่เขาว่าเฮาบ่มีสิทธิ์แล้วเฮาสิบ่ออกก็ออก
มีแต่ว่าพุ่นแหละ อ่ารอคำว่านั่นก็ ทางคำตอบเบิ่งทางชาวบุญเราก็ คิดว่าเราเข้ามาเมื่อวานเนี่ยเราชวนอ้ายอยู่แต่ว่าอ้าย คาไปส่งจากการเขาเจ้า
แม่น
เข้ามาถาม ให้มันแล้วแล้วพังเบิ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิให้ขึ้นไปมื้อใดถ้าว่าให้เขามาพี่ คือพังเออเขาเขาบ่มา
เขาบ่มาก็ขึ้นไปอยู่แล้ว
เขาคือสิบ่มาหรอกเพราะว่า เขาสิให้ขึ้นไปเว้าอยู่พุ่นแล้วไปพังอยู่พุ่น และอ่าหลักฐานพยานหรือว่า ให้ขึ้นไปถามน้ำเรื่องชาวบ้านนะกับชาวบ้านอีกได้เขาเว้านะ
อืม
อ่าตามที่เบิ่งคลิปเนาะ
จัดแหละยานยัง
อ่า อ่า คือว่า มัน หลายอย่างเว้าง่ายๆซะ แต่ว่าทางเจ้านี่ยืนยัน ว่า
ยืนยันข่อยนี่เป็นคนยืนยันไป
เออ
ตัวใดถึกเราค่อยเอาตัวใดบ่ถึกเราค่อยบ่เอา
มีแต่
ถึงเจ้าสิเว้าแนวใดข้อยก็บ่เอาถึงเจ้าสิฆ่าข้อยข้อยก็บ่เอาแนวมันบ่ถูก
เงินโมเมนเนาะ
อืมอันแนวมันแม่นแล้วข้อยเอา
อืม แม่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าเฮานี่ก็ เป็น อ่า YouTube นี่ก็คือเว้าหั่นแหละมันบ่ แม่นเจ้าหน้าที่ ก็คือว่ามีแต่ว่านำเสนอคลิปไปซื่อแต่ว่า อาเบยเราสิ ไปหักไปลัก เป็ดลักไก่ผู้ใดก็คำเห็นก็
คือบ่จับข้อยโลด
มีแต่เอ่อมีแต่บอกแต่กล่าวมีแต่นั่นเพราะว่าจนถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย
หาสิไปเล่าตามหลังมันก็เล่าบ่เป็น
เฮาสิเออ เล่ามานี่มันก็บ่อยากอันนั้นปานใด
คันมีหลักฐานเห็นข้อยจับคามือคาตีนโลดเออ
อืม
ตอนนั้นคือ
แม่นเป็นเงินเป็นหยังเนาะคำว่าเห็นคือไอ้แก้วไปก็ไอ้แก้ว
แม่นแหละ คือสมมุติข้อยจกปั๊บนี่เจ้าจับมือข้อยปั๊บนี่เด้เจ้าเอาอะไรนี่เออแม่นตอนนั้น
คือไอ้แก้วเราไปเก็บเครื่องก็คือเห็นเจ้าเอาเงินก็เออน่าจะท่วงก็แต่มื้อนั้นเนาะ
ท่วงก็แต่มื้อหันล่ะคือ
เออ
อันนี้อยู่เงียบๆคือก็บ่มีหยังบัดเฮาออกคลิปแล้วจะไปออกตามหลังมันก็เป็นไปบ่ได้
อันนี้ เงินสิบห้าล้านนะคอยมาเจ้ามีป่านนั้นนะคอยว่ายันเจ้าลงมาฮอดพี่ตั้งแต่มื้อนั้น
แม่นแหละข้อยสิบ่ขออภัยดอก
บัดนี้คือบ่าวน้อยเราโอนไปช่วยนี่เจ้ายืมนะบอกคือเนี่ยได
บ่ได้ยืมเราช่วยข้อยซื่อๆเราช่วยเบื้องต้น
เออเราช่วยเนาะ อืม
อยากให้เรื่องมันจบๆไป
อ๋อ เนี่ยพี่น้องเอ้ย มันก็ คือน้องเบยอ่าเราก็เว้าใน มุมของเรานะแต่เราก็ว่าเป็นความจริงทุกอย่างที่เราเล่ามานี่ แต่ เอฟ ซี หรือว่าหลายๆคนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนผู้ใหญ่เพิ่นบางคน เพิ่นตามที่เพิ่นโทรมาน่ะเพิ่นว่าถ้ามัน อันนั้นน่ะ เพิ่นก็ยังแปลกเลยในในในเรื่องเงินเพิ่นก็ยังแปลก ถ้ามัน เป็นแท้นี่เงินแท้นี่ไผสิไปปะไว้เพิ่นว่าเงินสิบห้าล้านธงไผธงยูทูบเบอร์นี่มีธงพายกับผู้คน
แม่นเลย
อ่ามีธง
เขาเรียกว่ามันเหลือธง
<laughs> มันเรือธงมาจังเนาะ
อย่าหันเหลือแล้วมาปั่นใช้แน่
<laughs> มันเรือธงเลยป้ามาหันบอกคือว่าแนวไรเนาะเบย
แม่นเลย
เออ คือว่าพายว่ากูคนเพิ่นบ่อยากเชื่อเพิ่น
ธงก็ใหญ่พอใหญ่บ่ว่าที่มันสิเหลือเงินอยู่
ทงก็หิ้วตลอดหิ้วคู่มืออยู่ค่อยว่าไปเว้นกาไว้อยู่
สิบมันสิเหลือในธงก็เบาะรถก็มีค่อยใช้ดอกเบาะรถค่อย
อันมือมืออันเบิ่งเบิ่งเล่าเหตุการณ์ก่อนสิถามเหตุการณ์อัน อันนี้น่ะเขาเขาเขาเมื่อแต่บ้านเขาแหละเขาจังไปบอกคือว่าเขาออกแต่หันปึ๊บแล้วเจ้าม่างปาบรถคือว่าแนวใด
บ่แล้ว เขาหันไปเล่นปีใหม่ค่อยสิเว้าสุดซะ
เออเออ หากเขายังอยู่หันอยู่ในมือนั่นน่ะ
เขาก็อยู่บ้านหั่นแหละบัดแล้วกับบัดนี้บ่าวน้อยหั่น คือว่าสลบหรือว่าจังใดนี่แหละเขาลงเมืองชนบัด เขาก็ลงไปนำกันนั่นแหละ
อืม
เฮาก็ม้างก็ตอบอยู่ทางนี้
อืม คือว่าเด้อก่อนมื้อนี้เนี่ยยังบ่ฮอดปีใหม่นี่เขายังอยู่ในถ่ายคลิปอยู่ในบริเวณนั้นอยู่
บ่บ่ได้ถ่าย
เขาอยู่ใช้ซะ
ก็มีแต่เขาขึ้นจุดชุ่มคันก่อนเขาลงมา
อ๋อ
กลางคืนแล้วเขามาพักอยู่หั่นกลางเว้นเราบ่เห็นหน้าบ่เห็นตานะ
อืม
เฮิงๆเห็นเทื่อนึง ลิฟต์คอยออกจากเฮือนลิฟต์เราก็มา ลิฟต์คอยเมื่อเฮือนเราก็ลิฟต์เราก็ไปคือกัน
อืม
ปลัดปลออยู่หั่นนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีแต่เที่ยวไปดึงปลั๊กไฟอันเขาเอาไปเสียบในห้องเฮานั่นแหละ จักมีหยังบ่จัก ตัวนี้ข้อยอยากฮู้ หากว่าไฟบ่ติดก็คือบ่ขึ้นไปเสียบข้างเทิงพุ่น
ย่านย่านคิดว่า ย่านว่าเพิ่นนั่น มาบ้านเพิ่นพี่แต่ อ่าถ้าว่ามาบ้านพี่ก็คือสิไปปะเงินไว้ห้อง บัดนี้ ถ้าว่าเพิ่นสิไปเด่นหันหลายมื้อนี่ ถ้าเพิ่นไปเด่นหลายมื้อนี่อัน เงินนี่คือสิปะไว้หันหั้นนะ ในความคิดของอ้ายแต่ว่าเพิ่นภายในอันช่องสามมื้อแล้วนั่นน่ะเพิ่นยังพักเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หันอยู่
แม่นล่ะ
อืม
คิดเบิ่งตอนไปนั้นเกิบก็บ่ใส่ถือตีนเปล่า จนบ่บ่เอาเกิบให้หมู่
เกิบก็บ่มีใส่เงินเน็ตก็บ่มีเติมเพราะว่าเต้เงินเสียห้าล้านมาไปอยู่ไส
เกิบก็มีเอาเกิบใส่เงินเน็ตก็บ่มี
เอามือ
คือมันบ่เติม
มืออันเจ้าออกไปหันบ่
แม่นแหละ
แม่น
เออ
นับว่าข้าวกินก็ยังบ่มี กินไปก็กินกินข้าวสามสี่มื้อ
แม้แต่สิซื้อยาสูบซื้ออันนั้นขนอกขนมกินก็ยังบ่มี
อืม
ใช่ว่าสิเงินสิบห้าล้านหามันไปอยู่ไส
มือแรกนี่เว้ากับเจ้าเราเป็นคนเว้ากับเจ้าเองว่า สามล้าน บ่
สามล้านฮะ
เราเว้าเองบ่คือบ่แก้วว่า
เว้าเอง
อ๋อ บัดนี้บัดเจ้าหนีไปหลายมื้อแล้วไปเว้านำบ่บัวว่าสิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
อืม อืมอืมอืมแบบนี้เนี่ยคือเว้าเนี่ยมันต้อง มีหลักฐานเนี่ยพยานเพียงพอจึงว่าสินั่น คำคือสิเว้าไปคือเจ้าเว้าว่า อ่ากินน้ำกินในชาวบอกชาวบ้านนี่ก็มัน คุมื้อนี่มันบางเทื่อบางทีมันก็มันบ่อยาก ศักดิ์สิทธิ์คือคราวตะกี้เนาะ
โดย
ศักดิ์สิทธิ์คือกันศักดิ์สิทธิ์
<laughs> มันก็เลยอันนั่นมีแต่ว่าให้ถ้าเขามีหลักฐานให้เขาเอาคนนั้นหมอได้เห็น อ่า คือว่าบอกเออ
คือบ่จับขามือขาตีนน่ะ
เออหมอได้เห็นหมอ แก้วเห็นบ่ไอ้แก้วเห็นบ่ก็คือบ่ท่วงโลดแต่มือทำบิดแบบนี้
หลักฐานซื่อๆ อ่าคือบ่จับขามือขาตีนโลด
อ่าคือว่า หลักฐานพยานหั้นนะ นั้นบ่มีไผเห็นหั้นแหละมันก็เลย ตอนนี้มันยังบ่มีหลักฐานต่างคนต่างเว้า ต่างคนต่างว่า อันนี้ก็ไผก็ยังบ่ได้เชื่อไผตอนนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ยังเป็นทั้งสองก้ำสองฝ่ายอยู่ ว่ามันยังบ่มีข้อสรุปที่แท้จริงนอกจากขึ้นไป
เผชิญหน้ากัน
เว้าต่อ อ่าเผชิญหน้ากันและเขาเว้ามาเจ้าตอบไปแนวใดถูกแนวใดผิด
แม่นแหละ
นะแนวใด
อันนั้นน่าจะจบไว้เยอะเรื่องหันถ่ายคลิปแบบนี้บ่จบง่าย
เออ บ่จบ
คนละเรื่องมันว่า
บ่จบหรอก แม่น มีแต่รอพังทั้งนั้น <coughs> สบุญเข้ามาแล้วก็ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้ทั้งสบุญพา เดินเรื่องแล้วก็เลยอันจังสิได้พากันไปหรือว่าแนวใด เพราะว่าทางเพิ่นก็ตามที่เพิ่นคุย กับอ้ายมื้อนั้นก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่ยอมเพิ่นแนวใดเพิ่นก็หาทางออกให้อยู่แล้วในเรื่องนี้นะ บัดนี้ก็ มีแต่เมื่อคืนนี้มีแต่เมื่อคืนนี้แหละเพิ่นบ่ได้โทรมาเพิ่นบ่ได้โทรมาเว้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเสียเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน เดี๋ยวฟังเบิ่งยันเพิ่นหาทางออกอยู่
เมื่อคืนนี้ก็โทรหาเฮา
โทรบ่
โทร
เพิ่นว่าแนวใด
แบตดับก่อน
ว่ามันละสองคำความแบกหมดก่อน
อืม
แบตไปสารอยู่หั่นก็มันเข้าแน่บ่เข้าแน่
อันนี้ก็ผู้แรกบัดเที่ยงก็ยังโทรหา
อ๋อมันมันมันบ่แม่นไผผ้าเนาะ
ไฟผ้าหั่นแหละ
แม่
ไผผ้าคือบ่อยากเข้าซะ
มันบ่เข้าเขาต้องเรื่อย
เออ
จักและอันนี้จักก็เข้าอยู่
อืม
แต่นี่หาเที่ยงก็น่าจะเต็มอยู่แล้ว
โอ้
อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นโทรมาอยู่คืนนี่ก็เพิ่นว่าว่า
เดี๋ยวเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นว่าน่ะ
บ่ให้เมื่อพังเบิ่งเหตุการณ์ก่อน
เพิ่นบ่ให้เมือเพิ่นว่าอยู่ทางเมืองความผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้เมือเด็ดขาด ทางเมืองความผู้ใหญ่ให้อยู่นี่แล้ว
อืม
บอก
ถ้าพังเบิ่งอีก สองสาม มื้อนี่แหละ
เดี๋ยวพังเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
แม่นคำเมื่อก็แม่นสิว่าให้เมื่อแต่จุมเจ้า ก็ต้องเอาป้าเอาลุงนี่ขึ้นไปคุยไปหยังคักแน่ อ่าต้องมีญาติพี่น้องเจ้าอยู่พุ่นน่ะเว้าง่ายๆว่ามันบ่มี อ่า คนอันนั้นเจ้า มันบ่มีผู้ใหญ่
แม่น
แต่ไผสิเว้า เออเออเออไปนำกับเจ้าก็
อืม
บ่ยะนั่นอยู่แล้ว
อืม
เขาถิ่มขี้ใช้เบิดก็แล้ว นะนี่แหละเพิ่นก็ยังนั่น จะพังไปเรื่อยๆทางตามคำสั่งเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อืม
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าแนวใดผู้เพิ่นนั่น ถึงจุดประสงค์เพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้เจ้าก็คือเว้าหั่นแหละ แนวแต่เพิ่นหั่นแหละ เฮาสิอันนั้น เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละบ่เวียงก็สิขอจบลงไว้ก่อนมีแต่ว่ารอฟังเบิ่งถ้าเพิ่นว่าแนวใดเฮาก็
มีแต่ท่าพังเบิ่งมื้อหน้า
ว่าตาม แม่ จังใดก็อ่ะสบายดีน้องเอ้ย
สบายดี
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟังเบิ่งไปเรื่อยๆยังสิอ่า เว้าหยังได้เนาะพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นก็เฮ็ดม้างเฮือนถอนเฮือนขึ้น ผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้บ่เวียงก็สิได้ขอจบลงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ